รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
เมื่อดวงดาวได้บอกเล่าเรื่องราวของเจ้าแม่อีเวนต์ผู้โด่งดัง ว่ามีดวงพังเฉียดตาย
ในดวงชะตานี้เนี่ยมีเรือนมรณะเนี่ยเป็นราศีมิถุนเป็นเรือนมรณะเป็นธาตุลมแล้วดาวพุธเจ้ามรณะก็ไปอยู่ในราศีตุลในเรือนวินาศธาตุลมจุดอันตรายก็คือ ตกจากที่สูง เครื่องบินตกต้นไม้ของจากที่สูงตกใส่อย่างเงี้ย
รถตกลงมาจากทางด่วนมาถึงหน้ารถเราพอดีเป๊ะเลย อันนี้เคย
ดวงนี้มีความแปลกที่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยในปริศนาพยากรณ์พูดเรื่องนี้ ดวงคุณเนี่ยมีดาวเกตอยู่ในภพสุภะบุคคลผู้สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเร้นลับได้
เวลาไปคุยกับคนนี้ควรคุยหรือไม่คุยหรืองานนี้ควรทำไม่ทำมันจะมี sixth sense บอกตลอดเวลา
และเรื่องเซอร์ไพรส์ยังไม่หมด ติดตามไปพร้อมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการปริศนาพยากรณ์ค่ะรายการที่จะพาทุกท่านมาร่วมกันพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะเพราะเราเชื่อว่าการดูดวงไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าและการทายโชคชะตาก็ไม่จำเป็นต้องเห็นตัวด้วยวันนี้ปรัชนีปริศนาของเราเป็นใครต้องรับดวงเขามาดูหน่อยแล้วขอบคุณค่ะ เป็นใครกันเนาะจะรู้หรือเปล่า เป็นผู้ชายรู้แค่นี้ <laughs> นี่เดี๋ยวส่งต่อให้กับพี่เจ้าหน้าที่ขอบคุณค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้ปรัชนีปริศนาท่านนี้จะเป็นใคร และที่เดิมของเรา ใครอ่ะโอ้ คนนี้ตัวแม่เลยนะ มันจะรักจะได้ทุกคน สวัสดีค่ะพี่ก้องสวัสดีค่ะพี่ก้องปิยะนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะดีค่ะ
โอ้ย
ใครหลายคนอาจรู้จักคุณก้องปิยะจากการเป็นนักแสดง พิธีกร และผู้จัดการ แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เขาคือตัวแม่ของวงการอีเวนต์ไทย สะสมประสบการณ์มากกว่า 25 ปี จัดงานมาเกือบ 7,000 อีเวนต์ และหนึ่งในนั้นคืองานแต่งงานของเหล่าซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าของเมืองไทย อย่างคุณชมพู่อารยา คุณป๋อณัฐวุฒิ และคุณมิวนิษฐา ซึ่งอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ คือการได้ร่วมมือกับแบรนด์ระดับโลกนำรถฟอร์มูล่าวันมาวิ่งที่ถนนราชดำเนิน กับงาน Street of King Red Bull Racing Formula One และทั้งหมดนี้จึงทำให้เขาเป็นกูรูการจัดงานด้านอีเวนต์นั่นเอง
ปกติพี่ก้องดูดวงไหมคะ
ก็ดูบ้างนะคะ
อา
ก็ดูเป็นระยะระยะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เคยดูกับอาจารย์ลักษณ์ไหมคะพี่ก้อง
อืมเคยดูหนหนึ่งนานมากอะนะ เป็น10 ปีแล้วนะคะลูก
อ๋อตอนนั้นอาจารย์ลักษณ์ทายไว้ว่ายังไงบ้างเหรอคะ
อุ้ยจำไม่ได้แล้วอะ
<laughs>
คืออันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า พี่เจอหมอดูเยอะมาก แล้วก็แต่ละคนก็ทายพี่มาเยอะมากๆเลย
อืม ค่ะ
บางคนก็ดูตามไพ่ยิปซีบางคนก็ดูเป็นดวง พยากรณ์โหราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ่ะเอาละเดี๋ยววันนี้จะมาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
หน้าที่ต่อไปส่งมอบต่อให้กับอาจารย์ลักษณ์เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ แขกปริศนาผมต้องยกมือไหว้ก่อน อายุมากกว่าผม แล้วตามดวงชะตาเนี่ยพอเห็นดวงปั๊บพุธกับราหูเล็งกันเลย ในพื้นดวงชะตาคำนวณแล้วพุธเล็งราหูคนพุธเล็งราหูอย่างเช่นผมก็พุธเล็งราหูครูท่านว่า มักจะปากปีจอ <laughs> ข้อแรกไว้ก่อนนี่อย่าเพิ่งตกใจ มันเป็นเรื่องของชะตาคือดวงชะตาจะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวว่าอีกทีนะครับ คุณเกิดวัน พุธ กลางวัน มันเลยทำให้ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำราศีในลัคนาตามการคำนวณเป็นกาลี เพราะนั้นลัคนาราศีพิจิก ซึ่งมีดาวประจำราศีคือดาวอังคารและเป็นกาลี คุณผ่านเรื่องเลวร้ายมากมายมาได้ยังไงอ่ะ คุณเก่งนะ ไอ้ความที่ผมพูดเมื่อกี้อย่าถือสาผมไอ้คำว่าปากปีจอหรือคำว่าปากพูดแรงบางทีอาจจะเป็นสิ่งที่ไว้ปกป้องตัวเองในความร้ายในความโหดร้ายในความที่เจอเรื่องราวมาสารพัดที่ใครๆเขาไม่รู้ ผมรู้ได้เลยว่าตามดวงชะตาเนี้ย ตนุลักษณ์หรือลัคนานะลัคนาเนี่ยหรือตนุลักษณ์คือดาวอังคาร เมื่อเป็นดาวอังคารโหราศาสตร์กล่าวว่ากล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร สามองค์ประกอบนี้เป็นองค์ประกอบหลักที่ช่วย ฉุดดึงล้างคุณพ้นจากหลุมเหวแห่งความเลวร้าย ในหลากเรื่องราวผมไม่รู้ว่าตอนที่คุณเกิดอ่ะมันเกิดอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวคุณมันมีความอยุติธรรมอะไรเกิดขึ้นมันเจอเรื่องเลวร้ายผมก็มีมุมดาวเหมือนคุณคือพระราหูกับพระพุธเล็งกัน คุณเคยถูกสุนัขกัดคุณก็มีดาวเหมือนคุณคุณก็ต้องเคยถูกหมากัดคุณก็ต้องกลัวเข็มหายเลยเนี่ยมันก็เป็นไปตามดวงเป็นสถิติคุณเป็นไหมล่ะถ้าผมเป็นคุณคนอื่นๆเป็นคุณก็น่าจะเป็นน่ะเข้าใจไหมนี่คือสถิติไม่ใช่ 100% น่ะแต่แปลว่าอยากจะถามอยากจะพยากรณ์ให้เห็นว่าหลักวิชามันว่าแบบนี้เพราะนั้นประเด็นสำคัญคือ ตามดวงชะตาดาวประจำตัวคือดาวอังคารและเป็นกาลี เพราะฉะนั้นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปอยู่ในเรือนพฤหัสบดีเรือนการเงินตนุภาษาโหราเรียกว่าตนุกระดุมพระ ความเป็นตนุกระดุมพระคืออะไร คุณมีเป้าประสงค์เรื่องแรกในชีวิตเลยเมื่อเติบโตรู้ความคือจะต้องทำอย่างไรก็ให้ได้ที่จะต้องมีงานมีภาระเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินเพราะมันเป็นภาระความจำเป็นที่ต้องใช้ไม่มีเงินนะไม่มีกินลำบากคุณรู้ถึงความยากของการที่จะ ต้องหาเงินต้องมีเงินเพราะตนุกระดุมพระ นี่ในพื้นดวงปรากฏงี้เลยนะ และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมดาวดวงนี้เป็นกาลีเพราะฉะนั้นมีเมื่อไหร่เงินก็วิบัติเพราะเป็นกาลีไม่จะด้วยตัวคุณเองหรือด้วยอะไรก็ตามทีมีก็มาลายมีก็มาลายแต่พอหันกลับไปฟึบงานเงินมางานเงินมาคุณก็ต้องทำงานเพราะกระดุมพระกรรมะตนุกระดุมพระกระดุมพระกรรมะ มีงานแล้วเกิดเงินพอมีเงินปุ๊บก็ละลายหมดมีเงินปุ๊บก็ละลายหมดอย่างนี้เป็นต้น นี่ชีวิตคุณเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือรากพื้นฐาน ในการที่จะปูเข้าไปสู่ดวงชะตาในเรื่องของการงานการเงินความรักต่อไปเพราะฉะนั้นข้อแรกทายเกินๆคร่าวๆไว้เท่านี้ครับ
สรุปคำพยากรณ์พื้นดวงของคุณก้องปิยะ ดวงชะตานี้เป็นคนพูดตรง พูดแรง ขยัน ทำงานเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งด้วยเช่นกัน ซึ่งอาจเคยถูกหมากัดและกลัวเข็ม
เปิดมาก็แรกแรงเลยนะคะพี่ก้อง
อ่าค่ะ จริงค่ะเพราะเป็นคนใช้เงินเก่งอยู่แล้ว
อา
เป็นคนซึ่งอยากได้ก็ซื้ออยากได้ทำอย่างที่อยากทำอันนี้ตรงก็มันก็จะซื้อนู่นซื้อนี่ก็เป็นคนซื้อของแล้วก็เป็นคนซึ่งเก็บเป็นก็พยายามจะเก็บเป็นทรัพย์
ค่ะ เป็นทรัพย์สิน
เป็นสินทรัพย์มากกว่าที่จะไปเป็นเงินสด
อืม ค่ะ
ก็โอถูกต้องแต่ก็อย่างอันที่สองคือปากปีจออันนี้เป็นคนพูดตรง พี่ก็พูดตรงกับโปรดิวเซอร์นะคะ
แล้วแม่เสียงดังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แม่เป็นคนพูดตรงค่ะบางคนก็รับไม่ได้แต่เป็นเรื่องจริงที่พูดตรง
อา ค่ะ อืม
ไอ้เรื่องกล้าแข็งขยันอันนี้ก็ใช่เป็นคนเหมือนกับ ตั้งใจทำงานนะเราก็ทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเคยถูกหมากัดเคยถูกหมากัด
ค่ะ
หนหนึ่งกลัวเข็มกลัวมากอันนี้ตรงค่ะ
โอ๊ย ทำไมถึงกลัวคะโบท็อกซ์ไหมแม่ทุกวันนี้
โบท็อกก็กลัวกลัวทุกอย่างค่ะโบท็อกฉีดวัคซีนตรวจเลือดกลัวหมดทุกอย่าง
โอ้โฮ ค่ะ
ปัจจุบันถึงแม้จะคุ้นแล้วก็ยังกลัวอยู่ทุกครั้งอะไรอย่างนี้
เออขึ้นเตียงก็ยังมีแบบเกร็งๆอยู่บ้าง
เกรงทุกครั้งเกรงทุกครั้งค่ะเกรงทุกครั้งค่ะ
อืม
ช่วงหน้ากับคำพยากรณ์ของคุณก้องปิยะ ที่มีความแม่นเหมือนตาเห็น
ราหูอยู่ในราศีเมษซึ่งราหูเนี่ยเป็นธาตุลมราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟคุณเคยเจอน้ำร้อนลวกไฟไหม้ไฟแลบใส่นู่นนี่นั่นหรือเหตุตกใจเกี่ยวกับฟืนไฟไหม
เคยไปงานปาร์ตี้งานหนึ่งสายไฟอ่ะ มันช็อตมันก็ไหม้แล้วก็วิ่งหนีอ่ะอันนี้เคย
อา
ห้ามพลาดเด็ดขาด